สวัสดีครับ มาริโอนะครับ MRGT 13 ครับผม
เป็นยังไงบ้างจากรอบเมื่อกี้ที่ผ่านมาเล่าให้เราฟังหน่อยว่า
โอ้ก็โล่งอกไปเยอะครับ ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นมาก เมื่อวานก็แทบจะไม่ได้นอนเลย ทั้งเตรียมตัวส่วนมากก็เตรียมตัวร่างจิตใจครับเพราะร่างกายผมก็เตรียมตัวตลอดอยู่แล้วครับผม
แล้วกรรมการมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็มีครับผมก็รับฟังนะครับ ก็เขาแนะนำว่าให้ลุคผมเนี่ยอยากให้โตกว่านี้หน่อยดูเด็กเกินไปก็เข้าใจครับ แต่ผมก็พูดกลับว่ารายการเนี้ยเป็นรายการโชว์แก่นโชว์ essence โชว์ตัวผมจริงๆ ก็ผม present ให้ว่าผมเนี่ยที่พูดไปที่ขึ้นไปบนนั้นน่ะก็เป็นตัวผมจริง ๆ และส่วนเรื่องปรับปรุงอะไรพวกเนี้ยผมก็รับฟังถ้ามันดีกับผมจริง ผมก็จะรับปรับตัวครับผม
แล้วหลังจากที่ผ่านกิจกรรมเกาะเต่ามาเป็นยังไงบ้างมีประทับใจเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้าง
ครับผมก็ประทับใจหลายด้านเลยครับเกาะมาเกาะเต่านี่เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆ ได้รู้จักเพื่อน ได้มีความผูกพัน ได้รู้จักทีมงานก็รู้สึกว่าอบอุ่น ที่ประทับใจมากที่สุดนี้น่าจะเป็นดำน้ำครับเพราะว่าเกาะเต่าอย่างที่ ตรงกับโปรเจกต์ที่เขาพูดไว้คือ sustainable travel นะครับก็ที่นั่นเนี่ยไม่มีขยะเลยทะเลสวยมาก เราได้ไปดำน้ำปะการังกันเนี่ยก็เห็นปะการังมากที่สุดในชีวิตของผมเลย ก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆทุกอย่างเลยครับ
พูดถึงเพื่อนๆนิดนึงเพราะจริงๆแล้วก็คือเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นเหมือนคู่แข่ง
ครับผม
ด้วยในตัวเนี่ยเราพูดถึงเพื่อนนิดนึง
ครับสำหรับผมเนี่ยเวลาไปอยู่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยถึงว่าจะเป็นคู่แข่งเนี่ยแต่ผมก็ถ้าจะอยู่ให้ได้อยู่ให้ดีเนี่ยก็ มีความผูกพันจริงๆครับพูดตามตรงว่า วันเนี้ยถึงผมจะเข้าหรือไม่เข้าอะแต่ถ้าเพื่อนไม่เข้าเนี่ยหรือผมไม่เข้าเนี่ยก็จะเสียใจครับเพราะว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันมาก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับก็ได้ทำกิจกรรมมีทุกข์มีสุขด้วยกัน ก็รู้สึกว่าทุกคนก็ทำอย่างเต็มที่ครับ ถึงจะเข้าไม่เข้าก็อย่าเสียใจครับเพราะเราทำกันเต็มที่แล้วครับผม
เวทีประกวดนี้เป็นเวทีแรกของเราไหมครับ
ครับผมไม่เคยประกวดอะไรเลยครับเวทีไทยที่แรกด้วยครับ
อ่ะทำไมถึงใจเลือกเวทีนี้เพราะอะไร
เพราะว่าเป็น global ครับ เพราะว่าสำหรับผมก็อย่างที่พูดนะครับว่าผมมีประสบการณ์โตมาทั้งสองประเทศ ก็รู้สึกว่าผมใช้แก่นของผมเนี่ยอธิบายแล้วก็เป็น voice of society ให้กับทั้งสองประเทศได้ครับ
สุดท้ายฝากขอกำลังใจและฝากช่องทางการติดตามนะครับ
ครับผมก็ขอแฟนๆ ให้กำลังใจผมนะครับ ก็ MRGT 13 มาโหวตแล้วก็มาเชียร์กันด้วยนะครับ ก็ติดตามผมได้ที่ Instagram กับ Facebook นะครับ Mario พรณรงค์วัฒน์ Mario_pronnarongvat ครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ